สวัสดีจ้า พบกับพี่ใหม่จากช่อง Have Funny นะคะ คลิปนี้นะคะพี่ก็จะพาไปรับของฟรีน่ารักน่ารักกันอีกแล้วนะคะเราก็จะอยู่กันในแบบ DJ Party Space Station นั่นเองนะคะเมื่อเราเข้าเกมมาแล้วนะคะ ให้เราวิ่งไปตามทางเลยนะคะ แล้วพอมาถึงตรงนี้ก็กด E นะคะ ให้เราเลือก Obby นะคะ คราวนี้เราจะไปเล่น Obby กันนะคะ คราวนี้ก็วิ่งตามพี่มาเลย พอมาถึงตรงนี้ให้เราเลี้ยวซ้ายนะคะเลี้ยวซ้ายไปเลยขึ้นตามปีนเขาไปเลยนะคะ มาถึงตรงนี้นะคะ เขาจะบอกว่า obby อยู่ด้านซ้ายนะคะ เราก็ไปทางด้านซ้ายเลย มีเพื่อนเล่นกับเราเพียบเลย รอนะคะ <laughs> เราก็จะเล่น obby กันนั่นเองนะคะ ไปด้วยกันนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็อยู่ไปบนเนี้ย ไม่ต้องหล่น <laughs> แล้วก็หลบกระบะด้วยนะคะ โอ้เฮ้ย มีเพื่อนตก เย้ checkpoint แล้วเราก็วิ่งตามลูกศรไปนะคะ มีลูกศร ระหว่างเล่นก็ต้องระวังอุกกาบาตด้วยทุกคน ไปอีกนะคะ checkpoint นี่กระโดดลงมานะ ยังไปอีกไกลจัง ฮึบ วิ่งไปต่อนะคะ ยังไม่จบนะคะ มา checkpoint โอ้ไกลมากเลย โดนอุกกาบาต พอเราตายนะคะ เราก็ไปจุดเกิดใช่ไหมคะ เราก็ไปเลือกนะว่าเราจะไปวัดตรงไหนนะคะ ก็เลือก checkpoint ล่าสุดของเรานะคะ ไหนอะทางลง ว้าว ทางลงข้างล่างนะ โอ้ยโดนอุกกาบาต checkpoint อีกแล้วนะคะ โอ้ยอุกกาบาตมาจังขยันมา เราก็เดินมาตรงนี้เลยนะคะทุกคน ลงไปเลย ลงไปแล้วก็เดินต่ออ้าวอุ้ยอุกกาบาตตกใจหมดเลย อุ้ยอุกกาบาต เย้ ถึงจุดมุ่งหมายแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราได้อะไรและนี่ก็คือของที่เราได้เมื่อกี้นะคะ Music Note Speak เป็นกล่องข้อความอันนี้นะคะ เป็นกล่องข้อความเป็นรูปโน้ตดนตรีนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปลองใส่กันและนี่ก็คือกล่องข้อความที่เราได้เมื่อกี้นะคะแหมน่ารักจังเลยนะคะ มันยื่นออกมาแบบกำลังคิดอะไรอยู่กำลังพูดอะไรอยู่นะคะ ก็ออกมาเป็นกล่องข้อความคำพูดนั่นเองนะคะแต่เป็นรูปสัญลักษณ์ของโน้ตดนตรีนะคะถ้าใครอยากได้ของน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ก็มาเล่นในแบบที่พี่บอกนั่นเลยนะคะ เดี๋ยวเอาลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป อย่าลืมกดไลค์กันด้วยคลิปนี้ไปแล้วจ้า